ไข่ตุ๋นง่วงนอนใช่ไหม ไข่ตุ๋นง่วงนอนไข่ตุ๋นก็งองแง ฮะนอนเลยลูก ให้แม่โยกเยกให้ใช่ไหม อโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ ไอหมาหางงอกอดคอโยกเยกอโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ไอหมาหางงอกอดคอโยกเยก เป็นหมาแล้วอย่างนี้ก็ไม่รู้เนี่ย จะต้องให้กล่อมด้วยโอ้โหหลับแล้วดูสิเนี่ยหลับเลยนอนเลยลูกนอน อ่ะเร็วเดี๋ยว เอานอนนอนนอนง่วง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  ง่วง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 อ่ะ โยกเยกใหม่เหรอลูกอ่ะโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ไอหมาหางงอกอดคอโยกเยก โยกเยกเอ้ย มันพยายามจะไม่หลับ นอนแต่ลูกลูกนอนแต่เนาะ นอนเลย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  โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ไอหมาหางงอกอดคอ โยกเยก เอ้นอนแต่เนาะ นอนหลับโอ้โห